สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official เช้าวันเสาร์ ที่เก้า มีนาคม นะครับวันนี้ก็ได้เวลาเข้าครัว ทำอาหาร ตามปกติ ของวันหยุดเหมือนเดิม นะครับ ปกติวันหยุดนี่ก็จะประกอบอาหารทานเองนะครับ หลังจากที่ไปผจญภัยมาหนึ่งอาทิตย์ข้างนอกนะครับซื้อกินอย่างเดียว นะ อยู่บ้านก็ ทำกินเองนะครับ วันนี้ก็มีเมนูว่าจะ ลาบปลา ลาบปลาอีกแล้ว ลาบปลาตะเพียนครับวันนี้ไปตลาดเพิ่งกลับเข้ามาเมื่อกี้นี่เองนะไปได้ปลาตะเพียนมาตัวหนึ่ง แล้วก็หนึ่งกิโล นะครับตัวประมาณหนึ่งกิโล เดี๋ยวจะล้าง จะล้าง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 ปลาก่อนนะครับล้างเอาเกลือล้างก่อนนะครับเพื่อลด นะล้างเกลือออกสักหน่อย เกลือนี่ก็ เกลือนี่ได้มาจากจากต่างจังหวัดเค็มทุกเม็ด นะครับซื้อมาจากต่างจังหวัดเขาบอกว่าเค็มทุกเม็ดว่างั้น ก็เลยซื้อเขาเชื่อเขาไง นะเค็มทุกเม็ดเอาเค็มก็เค็ม นะครับก็จะล้าง พวกเลือดพวกคาวพวกคราบเมือกเมือกอะไรเขาออกขึ้นมา ออกไปก่อนนะครับมันจะได้ไม่คาว ถามว่าปลามันคาวมันก็คาวโดยธรรมชาติของปลานั่นแหละครับแต่ถ้าเราล้าง นะ ล้างเพื่อลด ความคาวเขาลงออกเมือกออกมันก็จะทำให้ปลา ลดความคาวลงได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ลดความคาว กี่บาทนะ หกหกสิบห้าบาท ตัวนี้หกสิบห้าบาท ก็ร่วมๆโลนะปลาตะเพียนถือว่าเป็นปลาที่ราคาค่อนข้างราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคาดีมาก ถ้าเปรียบเทียบกับปลานิลนี่ก็ ราคาก็ผมคิดว่าน่าจะน่าจะ น่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าราคาดีกว่าหรือเปล่า นะครับ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับปลานิลนะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจัดการต่อ ไปดูหม้อข้าวเราก่อน หุงข้าวไว้นึ่งข้าวไว้ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หุง นึ่งข้าวไว้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอย่างเดียว นะ ข้าวเหนียวเท่านั้น ว่าได้กินข้าวเหนียวปวดหัว อ่าสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่ หลังจากลาหลังจาก หลังจากที่ ล้างปลาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาชำแหละเอาเอาเนื้อครับนะครับ แต่ที่ได้มาก็คือไข่เกือบครึ่งกิโล นะ ไข่ปลาเนื้อไข่ไข่เนื้อนะครับ ปลาตะเพียนนะครับไข่ปลาตะเพียน เดี๋ยวก็ ทำต้ม แกงต้มยำนะ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือที่เราเรา จากที่เราเอาเนื้อมาแล้วนะครับพวกกระดูกพวกหัวอะไรพวกนี้เราก็จะเอามาต้ม นะครับเราก็จะเอามาต้ม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมสักหน่อยสิ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาเลาะเอาเดี๋ยวค่อยเลาะเอา อ่าข้างกันข้างนี้ออก นะ จัดการฝั่งนี้ก่อน นะครับ โอ้โห เนื้อเขาดีมาก ก็มันวันนี้ไม่มีหรอกครับปลาตะเพียนธรรมชาติปลาตะเพียนพวกนี้มันก็อยู่ อ่ามันมีธรรมชาติแต่ว่ามันก็ค่อนข้าง หายากที่จะได้ไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาที่อยู่ตามบ่อปลานิลนั่นแหละนะครับ เวลาเขาวิทวิทวิทบ่อก็จะได้ปลาตะเพียนขึ้นมาด้วย นะครับ ก็จะเป็น ธรรมชาติไซส์ไซส์โลเนี่ย ค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าไม่ใช่นั่นจริงๆก็คงจะไม่ได้เขาหรอก ปลาปลาไซส์โลถือว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างหาง่ายหายากอยู่ สำหรับปลาตะเพียนนะครับ ก็เป็นปลาบ่อปลานิลนี่แหละนะ ปลาอะไรก็ช่างมันเถอะ ครับ ก็ได้ ต้มยำถ้วยนึง นะ ต้มยำกระดูก นะครับ กระดูกกับหัว นะกระดูกกับหัว กระดูกกับหัว เออ ก็เป็นอย่างนี้สิ เสียวมือ นะจ๊ะ เสียวมือนะจ๊ะ นะ นะ
ไปส่งพระสิมาเหสีตัว
เอาคนมาไปนั่นพุ่นบ่
ไม่รู้เขาไปส่งแกเขาทำงานน่ะ
ก็
น่าจะไปวันเดียวมั้ง แกที่ทำวันนี้
ก็ เห็ดแบบพันจะทำแบบพันหั่นเอานะครับ ไม่สับ นะหั่นเอา จะได้เนื้อปลาเป็น เป็นท่อนๆเป็นแผ่นๆนะครับหั่นเอา หั่นเสร็จก็ คั้นเกลือ มะนาว นะครับคั้นเกลือมะนาว บีบน้ำ บีบน้ำคาวเขาออกนะครับน้ำคาวก็ไม่ทิ้งนะครับเราก็จะไปเข้าเราก็จะไปลง หม้อต้มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ รสชาติที่ อร่อย นะครับ หั่นบางๆครับเพื่อที่จะได้ตัดก้างส่วนที่อยู่ในเนื้อปลา นะครับเพื่อที่จะตัดก้างส่วนที่อยู่ในเนื้อปลา ให้มันเหลือชิ้นเล็กที่สุด ก็เหมือนที่เขาทำ ปลาตะเพียนไร้ก้างมันไม่ใช่ไร้ก้างหรอกเขาบ้างที พอบ้างทีเวลาเรากินมันก็ไม่ไม่โดน นะมันก็ไม่โดนก้างแต่ตัวใหญ่เขาก็ไม่มาทำหรอกครับเขาใช้ปลาตะเพียนตัวเล็กๆก้างมันยังเล็กๆอยู่มันก็ เวลาต้ม นานๆมันก็ก้างมันก็อ่อนนุ่ม นะครับเพราะปลาตัวยังไม่ใหญ่ แต่ถ้าปลาตัวใหญ่มันกระดูกมันแข็ง นะครับ โอ้ย ฮอนฮอต ก็ได้เนื้อปลาพอสมควรอยู่นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับรอสักครู่นะ ก็ได้เนื้อปลาพอสมควรอยู่นะครับปลาหนึ่งตัวก็ กินทั้งครอบครัวนี่ก็อิ่มพอดี นะครับ นี่นะครับก็เยอะๆอยู่ นะ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนี้ก็ขอไป เอาหม้อไปตั้งใส่น้ำไปตั้งไฟก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ต้มปลา เยอะอยู่นะ นะครับกระดูกกระดีฝาข้างก็เยอะอยู่ นะครับรอสักครู่นะครับ อุปกรณ์ ต้มยำ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า นะครับแล้วก็ใส่ กระเทียมด้วยข่าไม่ได้เผาแล้วครับข่าสดๆเลยแล้วก็ มะเขือเทศมะเขือเทศเล็กนะครับมันเปรี้ยวดี มะเขือเทศเล็กนะครับใส่เข้าไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือนี่เกลือ ใส่ลงไปสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวลืม
เกลือไม่เค็มนะ
โอ้ยเกลืออะไรไม่เค็มเนาะ
ปลาร้าไม่เน่านะ
เกลือบ้านดุงเขาบอกว่าทำเกลือบ้านดุงบ้านดุงนี่เขาบอกว่าทำ
ปลาร้าไม่เน่า
ทำปลาร้าไม่เน่า นะ
ก็ใช่สิมันเค็มเนาะ
มันเค็มเค็มมาก เกลือที่ไหนมันก็ไม่เน่าทั้งนั้นนะครับถ้ามันเค็มถ้ามันไม่เค็มเยอะเราก็ใส่เกลือเยอะเพิ่มขึ้นมันก็ได้แค่นั้นแหละ นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวก็
นี่เก็บดอกแคมาให้ห้าดอกทำไมไม่ลวกเนี่ย
โอ้ยลืม เลย เก็บมาตั้งห้าดอก
เก็บมาสามเก็บเก็บมาตั้งเยอะตั้งแยะลวกตั้งหลายเยอะไปกินแค่สามดอก ก็เก็บมาให้ห้าดอก ไม่คนอื่นเก็บ
นะ เนื้อปลาส่วนนี้เราก็จะใส่มะนาวเข้าไป นะครับเกลือแล้วก็มะนาว นะครับ นี่มะนาว ก็ใช้มือเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องปกตินะใช้มือเหมือนเดิม ไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ ถือซะว่าเราทำกินเอง โอ้ยได้กลิ่นมะนาวน้ำลายแตกน้ำลายสอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยคั้นนะครับเดี๋ยวค่อยคั้น บีบเอาน้ำคาวเขาออกนะบีบเอาน้ำคาวเขาออก ได้กลิ่นได้กลิ่นมะนาวแล้วน้ำลายสอ น้องเอ้ย น้ำแตกน้ำลายแตกจวกๆเลยนะ รอสักครู่ครับเดี๋ยวเราประกอบการเกี่ยวกับต้มยำก่อนนะต้มปลาก่อน นี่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 นะครับเดี๋ยวตำต้มต้มปลาก่อน นะเพื่อที่จะเวลาเราคั้นบีบน้ำตัวนี้ออก คั้นเลยก็ได้อ่ะ อ่อนเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วนะเอาเครื่องไปลงก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วเอาเครื่องไปลงก่อน นะครับ เอาเครื่องลงก่อน โอ้แรงเกินไฟก็ โอเค วันนี้ใส่ ต้มยำเราก็มีมีเศษสมุนไพรด้วย นะใส่สมุนไพรลงไปเล็กน้อย นะครับ โอ้ ใส่สมุนไพรลงไปเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ เราปลาลงไปลงเลย นะ ส่วนตรงนี้เราก็จะบีบ นะเอาน้ำคาวเขาออกนะครับพอไหม ถ้าไม่พอถ้าไม่พอก็เพิ่มมะนาวเข้าไปอีกหน่อยนึงครับเพื่อที่จะได้บีบน้ำเขาลงออกง่ายๆนะ เพิ่มมะนาวลงไปอีกหน่อยนะครับ นะแตกจวกเลย นะครับ เกลือไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเวลาไปปรุงแล้วกินไม่ได้จะใส่นู่นนี่นั่นไปแล้วโอเคโอ้ยเค็มอีกอ่ะใส่พอประมาณเกลือ นี่นะครับ วันนี้เราจะลาบปลาตะเพียนใส่ มะกอก นะครับใส่มะกอก หลังจากคั้นตรงนี้เสร็จเนี่ยเอาบีบน้ำออกแล้วเนี่ยเราก็จะเอามะกอกมาคั้นใส่ นะครับมันก็จะ พอเนื้อปลาโดนโดนโดนมะกอกเนี่ยเนื้อปลาก็จะเป็นเหนียวเหนียวขึ้นไม่แปลกนะ น้ำมะกอกเนี่ย นี่นะครับ ส่วนนี้เราก็จะไปลงหม้อต้ม นะ เราก็จะไปลงหม้อต้ม ในเนาะผ้าเช็ดมืออยู่ในเนาะ ผ้าเช็ดมือที่มือไหนเนาะ เอาตรงนี้ เอาไว้ดีเกินหาไม่เจอ นะครับส่วนนี้เราก็จะไปลงหม้อต้มสำหรับ น้ำต้มไปน้ำน้ำที่เรา คั้นออกจากบีบออกจากเนื้อปลานะครับมันก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ความเค็มของเกลืออยู่นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ กรอบ ใส่ลงไปเลยครับ มะกอก ฟิตไว้นะครับกินได้เป็นปีนะครับสำหรับมะกอก อันนี้ก็เก็บมาจากจากบ้านจากต่างจังหวัดนะ ไว้ตอนปีใหม่นู้นนะครับก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ คั้นเลย เกี่ยงค้อนร่อนพี่น้อง เนี่ยเนื้อปลาพอโดนมะกอกเข้าไปมันจะเป็นขาวๆประมาณนี้ นะ หอมห่วยห่วย หอมมะกอกห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาพอโดนมะกอกไปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนจะสุกอะนะ ครับ เหมือนมันจะสุก ก็เปลือกออกก่อน นะครับเปลือกมะกอก เอาไว้ก็กินไม่เป็นหรอก นะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวพักไฟไว้ก่อน เดี๋ยวพักไฟไว้ก่อนให้รอคุณแม่บ้านเขามาปรุงน้ำต้มนะครับน้ำซุปต้มเขาทำอร่อย อันนี้ก็ต้องยอมเขา เอาเป็นว่ามุมนู้นไม่สะดวกไม่ถนัด มุมนี้ถนัดกว่า นะครับ เนี่ย อุปกรณ์การแสดงใส่ลงไปอย่างหนึ่งก็คือชูรส หลับตาใส่ พริกป่นครับพวกใหม่ๆอาทิตย์ที่แล้ว ลองก่อนนะครับเพราะว่า พริกคั่วใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเผ็ดนะครับพริกคั่วใหม่นี่ค่อนข้างจะเผ็ดแต่ว่ามันหอม หอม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 นะครับ ตามด้วยข้าวคั่วก็เหมือนกันครับข้าวคั่วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกัน นะ ข้าวคั่วเนี่ย ใส่เข้าไปเวลามันสุกเนี่ย เวลาข้าวคั่วมันโดนน้ำโดนน้ำร้อนเป็นข้าวเหนียวนะมันมันก็จะแตกออกมา มันก็จะทำให้เนื้อปลาที่เรา ที่เราไปตั้งไฟเนี่ย มัน อะไรข้าวเหนียวโดนน้ำเนาะ มันก็จะทำให้ มันแตก ออกมา เวลาเรากินเวลาเราข้าวเหนียว ไอ้กินด้วยเนี่ยมันก็จะได้รสชาติยิ่งขึ้น นะครับตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา ทีนี้ก็ลงมือ คนเลยครับของปลาดาบจะไม่ค่อยใช้จะไม่ค่อยใช้หอมหัวแดงหรอกครับใช้เฉพาะของสดก็พอ นะครับ แล้วก็ปลาร้าผมก็ไม่ใส่นะ ทำลาบปลาลาบอะไรก็ช่างแต่ผมผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยใส่ ไม่ค่อยใส่ ปลาร้าหรอกนะครับใส่เฉพาะน้ำปลา โดยเฉพาะลาบปลาเนี่ย น้ำปลาดีที่สุด นะ นี่ นะครับ เดี๋ยวใส่ หอมลงไปเลย ยังไม่ได้ชิมรสชาติเอาชิมรสชาติสักหน่อยนิดนึง ไปสุดยอด <coughs> แต่ยิ่งผู้หลายคนเพิ่นว่า ถ้าบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาลพะนะเพิ่นว่า ก็สิบ่แม่นคือเพิ่นว่าบ่ นะครับอร่อยแล้ว นะครับอร่อยเลยอร่อยเฉยแซ่บเสย ครับ เพิ่นว่า แซ่บเสยเพิ่นนะ พริกนี่เอาอีกจักหน่อยก็นะคือส่งสีบ่จัดปานใดเลย เอาอีกสักหน่อยหนึ่งพริกเดียวเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะมันไม่ค่อยจ้าดเท่าไหร่เอามันจะจ้าดหน่อย นะตรวจจ้าดฟาดบึ้มหน่อย นะมันจะจืดเกินไปมันก็ ไม่อร่อยถึงว่าเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ จะเอาส่วนนี้ ไปตั้งไฟนะครับไปตั้งไฟให้สุก นะตั้งไฟอ่อนๆให้เขาระอุขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งไฟอ่อนๆให้เขาระอุขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะได้ลาบปลาตะเพียนแสนอร่อยครับพี่น้องครับ นะ รอสักครู่ ให้รีวิวเสร็จเสียก่อนให้มันสุกก่อน เดี๋ยวสีมาให้เบิ่งดอกตีเรื่องกินน้ำดอก กินข้าวกับลาบปลาตะเพียนนำกันนะครับ รอสักครู่ครับ มาครับทานข้าวด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยลาบปลาตะเพียน นะลาบปลาตะเพียนของเราก็ น่ากินอยู่นะครับลาบลาบปลาตะเพียน นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้มต้มปลา พวกกระดูกกระดูกพวกหัวอะไรพวกนี้แหละนะครับก็ต้มพอได้ซดน้ำซุปเขา นะ ผักสด นะแล้วก็มี ดอกแคป่า ไม่ลวกกินสด กินสดนี่รู้สึกว่ามันจะขมน้อยขมน้อยกว่าเราเราลวกนะ ในความรู้สึกของผมนะ
เหมือนแดงเลย
นะครับ
สามสองสี่
ยอดมะกอกข้างบ้านนี่แหละ ขอเขาก็ แตกยอดขึ้นมาใหม่ ก็เอาส่วนที่พอเอาได้ก็ให้เขาเลี้ยงตัวเข้าไป ต้นมันนะครับมาทานข้าวด้วยกันครับพี่น้อง สายแล้วสิบโมงแล้ว นะกว่าจะนู่นนี่นั่นทำเสร็จเสร็จ ก็เล่นเอาเจ้าจนสายเลย นะครับข้าวเหนียวร้อน แซ่บคือเก่าพี่น้อง ลาบปลาตะเพียน แล้วก็ต้มปลาตะเพียน สองเมนูตอนนี้แหละครับ เอาคำนี้ละ
ยามเช้ามา
กินสองเท่ากินสองคนเป็นแต่แค่ที่เบอร์ดเบอร์ดอก
นะครับภายในน้ำเป็นเศษอาหารนะครับ
นะครับ
คือคนกินมันติดอยู่ใน อยู่ในแก้วในปาก
มา
เวลากินน้ำลงไปนะครับมันเสียน้ำเสียน้ำเน่านะครับก็ต้องเปลี่ยน
ยัดเข้าไป
มันมือเศร้าของล้างกะละมังครับ ตอนนี้เป็นเกลือครับ หอยไว้เป็นเลี่ยง หลังจากกินอาหารเม็ดแล้ว
อืม แซ่บพี่น้อง
เครื่องนะครับ จะให้ เศร้า
บ่ต้องลวกเด้อ
หนึ่งวันนะครับ แรง แต่ว่า
ลวกแล้วมันขมหลาย
แรง ทำหาโมงปล่อย ปล่อยออกไปหากิน
สุดยอด
กิน เครื่องนะครับ โอ้ย นกกาไปได้ไกลๆนะครับ
ต้มปลาตะเพียนกับ ไข่เน้นๆ
เสียน้ นะครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ยหอน
ลูกนี้เอาสองตัวนะเพราะว่า
น้ำนะ
จะเอามาหมักไว้ทอดไว้นั่น
อืม
อาหารแล้วก็ฝาก
ซื้อเจ้านี้มันเพี้ยน
โอเคนะครับ
ทอดข้าวขาว
มาครับทานข้าวด้วยกัน
เจ้า ซื้อเจ้านี้ที่ละร้อย
ไป
มาเรียบร้อย
ยี่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เป็น น้ำกำลัง
กำลังแรงใจ
จบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับพบกันใหม่
เริ่มขึ้นได้
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี
ไม่มา
ลงไหม
ครับ
มาตรงกลาง